ของเล่นนกบินก็เกิดจากการสังเกตของผู้ใหญ่ที่ เห็นนกกำลังกระพือปีกบินเพื่อจะดื่มน้ำหรือว่ากินน้ำหวานต่างๆนะครับ ก็เป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ใหญ่แล้วก็เลย มาประดิษฐ์ ของเล่นที่ชื่อว่านกบินด้วยการปั้นดินเหนียวและนำมาเผาเพื่อให้อยู่ในรูปทรงที่ทนทานแล้วก็ทำใส่ปีกต่างๆใช้คันยึดคล้ายๆกับคันเบ็ดนะครับแล้วก็โน้มลงมาด้วยการผูกเชือกสอดเจาะรูที่หัวของนก แล้วก็ ให้บินลงมาตามแรงโน้มถ่วง วิธีเล่นนะครับก็คือ ผลักนกให้สูงขึ้นแล้วก็ค่อย ขยับให้นกมันกระเพื่อมแล้วนกก็จะใช้กฎของแรงโน้มถ่วง ในการที่จะขยับลงมาเหมือนกับที่ภาพเหมือนกับนกบินจริงๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของ แรงโน้มถ่วงนะครับเรื่องของการสังเกต การบินของนกต่างๆ